สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็ มานำเสนอนะ ของแพงของแพงนะครับผมวันนี้ก็ นำเสนอทุเรียนนะท่านผู้ชม วันนี้ กินทุเรียนหน่อยนะท่านผู้ชม อย่าไปกินเหล้ากินเบียร์เยอะมันไม่ดีกินอันนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับหมอนทองนะจากจันทบุรีนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะไปชิมนะผมก็ไปที่ร้านของพี่ฟ้าใหม่บุญหลายเลยนะครับผมอันนี้ก็อยู่เส้นชาวทิศ90 ซอยกระทิงแดงเลยซอยกระทิงแดงไปหน่อยนะท่านผู้ชมอยู่ขวามือเลยนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็น ทางร้านเขานะครับผมฝากมารีวิวนะท่านผู้ชมตัวนี้นะ หนึ่งลูกเลยนะผมก็ต้อง ขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมที่ สนับสนุนช่องเรานะท่านผู้ชมพี่เขาเป็น FC ช่องด้วยนะท่านผู้ชมเขาก็ฝากสนับสนุนมานะครับผมที่ร้านเขาก็มีทั้งแตงโมทั้ง มะม่วงนะท่านผู้ชมคือผลไม้ตามฤดูกาลน่ะแต่ว่าทุเรียนนี่มีทั้งปีท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ นะครับฝั่งนี้อันนี้คือเราไปอุดหนุนพี่เขามานะเนี่ยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับผม นี่เราก็จ่ายตังค์เองนะครับผมเราไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไป แต่ว่า ลูกนี้พี่ก็ฝากมารีวิวนะครับผมส่วนผมก็จะรีวิวให้เนาะว่ามันจะกรอบหวานนุ่มนวลละมุนปากแค่ไหนนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวผมพามาดูเข้ามาดูใกล้ๆเลยเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็พี่ก็ผ่ามาให้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ เงะเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยครั้งแรกนะมันจะแบบว่าโบ๊ะโบ๊ะปะปะหน่อยนะท่านผู้ชมครั้งแรกในการรีวิวทุเรียนก็อย่างนี้เลยนะโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม สนใจที่ว่าข้างในนี้โอ้โหท่านผู้ชม น้ำลายแตกน้ำลายแตกท่านผู้ชมเก่งไงวะเนี่ย เก่งเงี้ยนะท่านผู้ชมเอาแบบอย่างนี้แหละอย่าว่ากันนะครับผม ครั้งแรกต้องมีครั้งที่สองนะผมขอบคุณไปยังทางร้านด้วยนะครับผมพี่ฟ้าใหม่บุญหลายนะ สุดยอดจริงๆเลยนะผมเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามผมอยู่ก็ไปอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับผมฝากไปอุดหนุนพี่เขาหน่อยเด้อ โอ้ยแกะไม่ออกอะ เอาเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับ พูใหญ่มากนะท่านผู้ชมบาดนี่ครับผม หูยนี่ดูเห็นไหมชัดไหม
ชัดแจ๋ว
เดี๋ยวผมจะลอง โอ้โห เดี๋ยวลองชิมดูก่อนในนี้เลยนะท่านผู้ชม ว่า รสชาติเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองคำนี้ให้แบบ คำใหญ่ๆเอาลุย อือหือ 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 โปะปะโปะปะอือหือ อันนี้คือ สุกนะท่านผู้ชมสุกแล้ว แต่ว่า ไม่เละมากนะครับผมแบบว่าสุกกำลังกินน่ะ สำหรับคนที่ชอบกินแบบ
กรอบนอกนุ่มในอะ
ก็อีกนั้นอีกแบบหนึ่งนะแต่อันนี้แบบสุกผมชอบกินแบบสุกแบบนี้มากกว่าท่านผู้ชม อือหือ อือหือ สุดยอดเลยครับอือหือ
ตากล้องก็น้ำลายสอเลยครับ
อือหือ
<laughs>
ภูแรก
อืม
เนื้ออือหืออือหือ อือ อือหือ ก็ โอเคครับ ลูกนี้ก็ หลายภูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะแกะไปเรื่อยครับเนี่ย แต่ว่าผมว่าแกะนานแล้ว ตากล้องจะตีกันกับผมแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยว แบ่งให้ตากล้องกินก่อน เดี๋ยวชิมดู แบบว่า ละมุนในปากนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับผมที่ส่งทุเรียนมาให้ ทางช่องเรารีวิวนะครับผมแล้วก็ มีทั้งแตงโมก็มีนะครับผมวันนี้พี่เขาฝากมาเนาะแตงโมลูกปลื้มนะครับผมก็ยังไงแล้วก็ขอบคุณไปยังทางร้านฟ้าใหม่บุญหลายด้วยนะครับผมที่ว่าอุปการะคุณที่ว่าสนับสนุนช่องเราเนาะ ก็มาเจอกันใหม่ EP หน้าครับท่านผู้ชม EP นี้ตากล้องผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตีกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออีกสักเนี่ย ดูครับ อือหือ สุดยอดแล้วท่านผู้ชมไป